กลับแล้วเหรอคะ กลับแล้วมืดแล้ว ตะวันตกดินแล้วฝนจะตก ตะวันยังไม่ตกดินนะเนี่ย แต่ว่า มืดครึ้มมาแล้วค่ะ ฟ้าครึ้มมาแล้ว มืดครึ้มมาแล้ว ฝนจะตกแล้ว อืม ฝนจะตกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนะคะ นี่ ถอนเอี่ยมไปแล้วตรงนี้ เมื่อกี้ยังรกเลยนะคะ พริกนี่ ถ้าเขาได้มีนะดกมากเลยเนี่ย ดู ดอกเขากำลังจะออกพริกเนี่ย ดกมากแล้วเผ็ดมากด้วยพริกเนี่ย เดี๋ยวจะมาถอนให้ข่า ข่าเนี่ยหน่อเขาก็ ขายได้นะ ขายได้เห็นตะวัน เห็นแม่ตะวันเขาขายหน่อ อืม ย่าก็อยากทำมั่ง ปลูก นี่ กะเพราวันนั้นมานั่นให้เนี่ย ตัดยอดให้ โอ้ เนี่ยวันนั้นมาถอน ถอนตรงเนี้ยเตียนไปละ ได้ไม่ได้ฝนตกทุกวันช่วงเนี้ย ต้องถอนเอา พรุ่งนี้ก็จะมาได้เก็บแล้วเนี่ย เก็บได้แล้วเนี่ยบวบ บวบชุดนี้พรุ่งนี้เก็บได้นะเนี่ย ดูไว้ก่อน วันนี้ดูบวบไว้ก่อน เนี่ยจ้ะ ถ้าขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้เก็บได้ละ โตไว เนี่ยจ้ะ บวบ ถ้าขนาดนี้พรุ่งนี้เก็บได้ อืม ถ้าอย่างนี้ยังเก็บไม่ได้ไหม หรือได้ มันก็โตไวนะ บวบอะ ลูกนี้ไม่สวยเลย ลูกนี้ นี่ สวยๆ ถ้าเก็บอ่อนๆนะมันจะขายง่าย ถ้าเก็บลูกแก่ขายยาก ขายไม่ค่อยได้ นี่ก็ เนี่ย บวบงามงาม งามมากเลยเนี่ยบวบ มาดูไว้ เออ มันกำลังจะออกลูกละกำลังจะจ่อลายละ จ่ออะไรละหลายหลายลูกแล้ว นี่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  นี่อีก หน่วยหนึ่ง ฝักเพกา ฝักเนี้ย โตแล้วนะ โตมากเลย เดี๋ยว จะถอน ก็ขายก็ก็สอย ส่งเขาเนาะ ส่งเขา เออพลาเอาเอาขึ้นอย่างนี้ไม่มืดเนาะ มืดมืด ไม่เห็นเลย ดกดกดกทุกช่อเลยน่ะ เพกา กะเพราค่ะกะเพราวันนั้นที่มาตัดยอดให้อ่ะค่ะ ปลูกเป็นแถวไป ปลูกเป็นแถวไปเลยค่ะเนี่ย แถวเป็นแถวเป็นแถวไปนู่น อยู่กับ ป่า ผักกาดนะจ๊ะจะอยู่ข้างริม แล้วก็จะมีแตงขึ้นอีก <laughs> แตงขึ้นอีกแล้วขึ้นอยู่ทั่วเลยแล้วก็แต่ต้อง ต้องจงไว้มั่ง จงไว้เป็น ช่วงๆเดี๋ยวเพราะว่าหน้านี้มันเริ่มทำผักกาดได้แล้วเราก็ต้องทำผักกาด เสริม เป็นรายได้เสริมของไอ้ ชะอม ชะอมแล้วก็ได้หลักๆอยู่แล้วไง ได้ทุกวันได้หลักๆอยู่แล้วทีนี้เราก็ ทำผักกาดเสริม มีอะไรเราก็ได้กินไปด้วยไง ได้กินไปด้วยเนาะ ได้กินด้วยได้ เงินด้วย <laughs> พอ มีคนเออเราไปขายเราก็ได้เงิน แต่เราก็ขยันต้องขยันถอนนะคะหญ้า ถ้าไม่ถอนน่ะ ผักจะไม่งามเลยจ้ะ ไม่ว่าผักอะไรทั้งนั้น จะไม่งามไม่ ได้มีลูกไม่มีลูกไม่งามไม่มีลูกทั้งนั้นเนี่ย พอเราถอนให้นะเขา เหมือนเขาได้รับอาหารเนาะ พวกหญ้าเนี่ยไปแย่งอาหารเขาไง เนาะ ออกดอกแล้วพริกอะ หญ้าเนี่ยแย่งอาหารเขา คราวนี้ พอเราถอนนะ เขาจะงามดูดิผักโอ้โหงามทุกอย่างเลยเนี่ย พริกเผือกงามหมด กระพงกระเพรางาม ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันโตกว่านี้สักหน่อย จะ ถามแม่ค้า กะเพราเนี่ย เพราะว่าหลานของเขาก็ทำแกงขายอยู่แล้วก็ อีกคนนึงเขาก็ขายกะเพราประจำอยู่ แต่ว่าเขาก็ต้องเอาของคนอื่นมั่งเอาของเรามั่ง เพราะว่ามัน ต้อง แบ่งแบ่งกันเนี่ย แม่ค้าก็เกรงใจจะเอาคนนี้คนเดียวก็เกรงใจคนนั้นอย่างเงี้ยเนาะ ก็แบ่งกันเราก็ไม่ได้ว่าอะไร เนาะ ต้นนี้จะเป็นไม้พยุงค่ะ ไม้พยุงกับมะม่วง พริกต้นนี้ต้นใหญ่แล้วค่ะ ต้นใหญ่แล้วก็ได้เก็บกินตลอดเลย บอกแม่ค้าบอกมันดกเนี่ยเก็บไปขายบางที่ อ๋อ ยังไม่ขายจ้า เพราะมันมีสองสามต้นเอาไว้กินก่อน พอดีญาติข้างบ้านเนาะ <laughs> ป้าเสลมก็ มาเอาทีละน้อยไม่เอาเยอะกินพริกไม่ได้ไปหั่นใส่น้ำปลาเฉยๆไปหั่นเป็นท่อนเป็นทำน้ำปลา พริกน้ำปลา เฉยๆ เขากินเผ็ดไม่ได้ ก็เออดีเอาไว้ กินเนาะ ขายหมดอะไรก็ขายหมด แต่มันก็พอมี พอได้มีกินอยู่ จ้ะ อันนี้ก็โตแล้วค่ะเนี่ย โตแล้ว ไม่มีที่จะปลูก เต็มหมดแล้ว <laughs> ที่เต็มหมดเลยไม่มีที่จะปลูกก็เอาไว้แค่นี้เนี่ย อันนี้จะเป็นผักหวานจ้ะเนี่ย ผักหวาน ไปเอามาไปอุตรดิตถ์เอามา เนี่ยหนึ่งต้นแล้วก็อยู่นี่อีกต้น ตัวนี้เล็กกว่าเขา แล้วก็มีนี่อีก ต้นหนึ่ง ต้นนี้โตนะ ต้นนี้โต ต้นนี้โตค่ะ เนี่ย โตแล้ว สูงแล้วนะ ยังมีอีกต้นหนึ่งค่ะ เอามาจากโน่นเนี่ย เนี่ย ก็เลยมาตัดยอดมันไว้ตัดยอดไว้แต่โอ้โห ตัดยอดมัน ดูมันแตก พุ่มยังใหญ่นะอีพุ่มเนี้ยมันพุ่มใหญ่เนี่ยมันแตก ได้มาถอนหญ้ามัน <laughs> เออ ทำอันนู้นก็ลืม ไม่ได้อันนี้เนาะ ทำอันนี้ก็ไม่ได้อันนั้น <laughs> เนี่ยโอ้ยไม่ ก็ ญาตินี่แหละมาขอไปปลูก เอาไปเลย ใบแมงลัก หอมเนี่ยมันเป็นหอมแบบ หอมสีสะเกตหรือหอม หรือเปล่าหอมปลูกวันนั้นนะหัวมันใหญ่แล้วดูดินะ เดี๋ยวจะเอามาปลูกอีกก่อน นะหัวมันใหญ่แล้วอะ หัวมันโตแล้วอะเนี่ย ยังโตเลยโตไวเนาะ โตไวเดี๋ยวมันจะได้กินแล้วเนี่ยหอมเนี่ยมัน หอมเนี่ยมันเบาแล้วเนี่ยมัน โตแล้ว เออ แต่กระเทียมอะกระเทียม ปลูกพร้อมกันอะยังไม่ขึ้นสักทีเลยมันเป็นกระเทียม กระเทียมหัวใหญ่ๆอะ เนี่ยมันจะปุ๊บปุ๊บไปขึ้น ใส่มันไม่เหมือนกับหอม หอมเนี่ยจะต้องเอามาปลูกอีกนะมันแก่จัดเลย อืม แก่จัดเดี๋ยวเราก็เอา ออก ถ้าอันนี้แก่แล้วก็เอามาปลูกใหม่ เดี๋ยวจะทำที่ปลูก ใกล้ๆนี่เนี่ย โอ้สะระแหน่ละงามแล้ววันนั้น ไปขอเพื่อนบ้านมาสะระแหน่ ของเขาก็ตายหมดมันยุบหมดเหลือแต่เหลือแต่ก้านมันอย่างนี้แหละค่ะเนี่ยเหลือแต่ก้านอย่างเงี้ย เอาก้านมาเอาก้านมา ชำไว้ เออแตกขึ้นดีจัง งามไปแล้ว เอองามแล้วไม่มี ยังไม่ได้ลาบด้วยก้อยกินสักทีเลย <laughs> เริ่มงามแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องลาบต้องก้อยกินสักหน่อย อืม ต้องเราก็ต้องดูแลมันถ้าไม่ดูแลมันนะ ไม่ถอนหญ้าถอนอะไรมันนะ มันไม่โต พวกนี้มันจะมันชอบเรา เรามาคุยกับมันมั่งโตเดี๋ยวไว คุยมั่งถอนหญ้าให้มั่งนะโตไว ว่าเราสนใจมันเนาะ อืมมะละกอต้นนี้ก็มีลูกอีกแล้วเนี่ย ข้างบ้านเนี่ยมันขึ้นเองเนาะ ขึ้นเองมีลูกแล้วเป็นตัวเมีย ไม่มีตัวผู้เลย ถ้าเป็นตัวผู้จะจะเอาไว้เป็นเอาไว้ทำยาเหมือนกัน อันนี้ ซื้อขิงมา ซื้อขิงมาขิงแตกแล้วอันนี้ก็ขึ้นแล้ว นี่ขึ้นแล้ว ขึ้นหน่อแล้ว แทงหน่อแล้วขิง เอามาปลูกทิ้งทิ้งไว้ลืมลืมเราไม่ได้กินทุกวันแล้วของอย่างเงี้ย ปลูกทิ้งไว้เวลาเราจะกินแล้วเราก็ไม่ต้อง ไปหาซื้อเราก็ หาขุดหาเก็บเอาที่ตามบ้านเราข้างบ้านเรานี่เนี่ย อะไรอะไรก็ มีแล้วมันเราไม่ต้องได้ซื้อแล้ว เป็นงั้น แล้วก็เนี่ยกะเพรามันขึ้นเองแล้วก็เอาไว้ เดี๋ยวมันออกดอกเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาตัดมัน เดี๋ยวพุ่มมันก็ใหญ่พุ่มมันไม่อยู่แค่นี้หรอก อย่างใหญ่เลยละ ผักชี โอ้ยผักชีเนี่ย มันขึ้นนะ นะ ผักชีขึ้นเต็มผักชีน้อยๆ นี่ นี่นี่ วันนั้นเอาโอ้เอามาทับภาพทาบไว้นานละ ทาบไว้นานแล้วเนี่ยติด มะนาว เออ ดีมะนาวนี่มันทาบง่ายเนาะ ง่ายจริงๆ มาผักก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นผักกาดขาว อวบๆผักกาดขาวอวบๆเลยค่ะ อวบๆขาวๆเลยผักกาดขาว ข้าวกำผัก เอาไปแกงอ่อมแกงอ่อมติ โอ้ มันไม่ใช่น้อยนะเนี่ย นี่มาจากกำ กำใหญ่ๆ กำบนใหญ่ก็ต้องเอาใส่ให้มันใหญ่ๆ ดูดี ไม่ว่าเขาจะเอาไปขายหรือจะเอาไปแกงขายก็เราก็ ทำให้เขาดูดีนั่นแหละ ทำบักไงบักไงอะไร นี่แหละค่ะ กำใหญ่ๆ ชุบ บ่แซ่บ คนก็มา ถามแซ่บบ่ พี่ทอนครับ บ่แซ่บ <laughs> พูดถึง <laughs> พี่ทอนเขาบอกว่าบ่แซ่บ <laughs> เมื่อก่อนสมัยก่อนเขาเขาถือเนาะ สมัยก่อนเขาถือว่า ถ้าไปงานศพอะ จะไปถามกันอร่อยไม่อร่อยอะ เขาบอก ผีมันโกรธ เขาไม่ให้ถาม กินก็กินไปเลยไม่ต้องไปถามว่าอร่อยหรือไม่อร่อย